และแล้วเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนผมขอประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็มีตารางลงคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิปเนี่ยผมก็จะลงวันพุธตอนหกโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์หกโมงเย็นนะ ฮะ ฮะ What the hell <laughs> มันบอกว่าเซิร์ฟ lag มันออกเลยทุกคนเอ้า ใครที่อยากได้ game pass ดีๆแต่มีงบน้อยเนี่ยผมแนะนำร้านแพนโจนะครับช่วงนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่น rate เจ็ดถึง rate แปดนะรับกดถูกที่สุดในไทยแล้วใครที่สนใจเนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้คำบรรยายได้เลยนะ สำหรับคนที่มาใหม่นะผมก็ชื่ออูเองนะสำหรับช่องนี้เนี่ยก็เป็นช่องเล่น Roblox แนวเกรียนๆแล้วก็ทำผสมอัปเดตนิดหน่อยตาม map Battlegrounds นะ อ่าคนไทยด้วย <laughs> คนไทยคนไทยเอ เอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบ นั่นเปิดก่อนเสียเปรียบไอ้สัตว์ <laughs> อ่าเปิดก่อนเสียเปรียบ <laughs> เปิดก่อนเสียเปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบอ่ะหลอกหลอกหลอก เออเออไม่เคาน์เตอร์ อ่า โดน อ่าสวย อืม แล้วก็ skill C สวย ตายเหอะโอ้ไม่ตายไม่มีใครใช้เคาน์เตอร์เลยนะ <laughs> ผมก็ไม่ใช้เขาก็ไม่ใช้ กูใช้ตัว R <laughs> กูเห็นอนาคตอุ้ยไม่เคยเห็นมันกู <laughs> ไอ้เชี่ยกู อ่าเรียบร้อย เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ทำอะไรของกูวะ <laughs> นั่นบล็อกได้เฮ้ย <laughs> ติดอยู่กับตัวกูได้ไงกูบล็อกไปแล้ว ไอ้เหี้ยมันเปลือง ulti มึงไหมน่ะอ่าเรียบร้อย อ่ามัวมัวโอ้โหอ่ารู้รู้ เรียบร้อยโดนไป หนึ่งสองสาม โอ้โหมันเบิ้ลได้ไงวะ เซิร์ฟโอ้โห ping เฉยเออ นี่ไง <laughs> เจอกูเล่น จิตวิทยา อะไรมั่ว เฮ้ยเฮ้ยได้ตีเฮ้ย อุ้ย อืม จัดเต็ม skill counter เปล่าเคาน์เตอร์เปล่า <laughs> เคาน์เตอร์เปล่า อ่าหลอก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  อ่า อ่าแล้วก็โดนเนี่ย แล้วก็โดนเนี่ย เรียบร้อย ตายไหมเนี่ย ตายเถอะ อ้าว เรียบร้อยตาย ดูดิผมจะใช้ ulti หรือเปล่าวะไอคลิปเนี้ย เพราะหนึ่งหนึ่งมันก็ใช้ยากอยู่นะ ulti อ่ะ อ่าเรียบร้อยได้ใช้แล้ว <laughs> สะใจเลยกู นี่ไงพี่รู้ว่าอนาคต ไอ้น้องแทงขี้แตกไอ้ที่อ่ะ อ้าวกูเลือกไม่ทันกูกำลังดู ping อยู่ โอเคน้องถึงเวลาหนึ่งหนึ่งแล้ว มึงเล่นมึงคิดผิดแล้วเล่นตัวทนายไอ้เชี่ยตัวแม่งโดน nerf โคตรกระจอก นี่โดนกู combo ซะ เออ อุ้ยกูตามได้แล้วก็ skill ตัว Q ต่ออุ้ย หนึ่งสองสามสี่อุ้ยตอนนี้ ตอนนี้หวานหมูอ่ะอ้า โอ้โหเหี้ยแม่งเลือกอันนั้นมาแน่เลยเพิ่มพลังตัวเอง ตีแรงขึ้นนะ เมื่อกี้ผมเลือกไม่ทัน โอ้ตอนนี้จบอย่างสบาย ตาย อ่าเหลือสองแล้วไหวเปล่าอุ้ยโอ้โหพอกดเลขสามปุ๊บแม่งเคาน์เตอร์ได้แค่ระยะใกล้นะ ได้เป็นการบล็อกแทนผมกดเลขสามอะ <laughs> หนึ่งสองสามแทงหลัง หนึ่งสองสาม skill หนึ่ง สวย skill สี่ตามแหมทะลุบล็อกด้วย ดีจัดโอ้โหพุ่ง อุ้ยแหม แหมกูทำอะไรกู ทำอะไร
What the dog doing?
หนึ่งสองสามสี่ เออกูว่าแม่งออกเกมก่อนแน่เลยตัวอย่างนี้ อืมอืมจะตายจะตาย อ้าวเฮียเผลอไปกดเคาน์เตอร์เฮ้ยโอ้โห เหมือนคนนี้เขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะนี่จะเจอเด็กใหม่อย่างนี้ต้องสั่งสอน สอน combo แทงหลัง <laughs> แทงหลัง เฮ้ยไม่ตายก็ลืมไป skill สองเก้าคนไม่ได้เอาออกเกมไอ้กดแทงตีเลย ยังไงเออเขาเปลี่ยนการเล่นแล้วทุกคนคราวนี้ อ้าวหุ้ยเกือบ เขาไม่สายบุกขนาดนั้นแล้วนะนี่ อ่ากูพูดทีแม่งแดดมาเลยอู้อะไรวะ อืม combo ง่ายๆ แต่แม่งเสือก ping <laughs> โอ้ยง่ายเกินน้องบุกงี้ อ้าว <laughs> กูเคาน์เตอร์พลาด ร้อยเสร็จเก้า ตายไปซะ อืม เรียบร้อยโดน ได้ damage ฟรีแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ หน่อยถอยก่อน หนึ่งสองสามสี่ นี่ตอนนี้ก็ตึงขึ้นนะคนนี้ นี่ ล็อกอินล็อกอินสงสัย login แล้ว <laughs> เปิดบล็อกพอดี พี่อ่านอนาคตได้น้อง ซิกุซี่ตายจบ อ้าวพุ่งไปโดนอีก อีกคนหนึ่งเคาน์เตอร์ไปโดนอีกคนหนึ่งแม่งพุ่งไปโดน นี่ สองสาม เรียบร้อยไอ้ตอนนี้ผมไม่เสียชีวิตเลยนี่ว่า อืม โอ้ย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  โอ้ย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 ตายจะตาย เฮ้ยตายไปเนี่ย ไม่ตายไอ้น้อง เพียงเหลือ อ่าเรียบร้อยยืนนี่อย่างงี้เอ้ย เกมแม่ง <laughs> ปิงมาดี <laughs> ตาย สรุปแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมก็เคาน์เตอร์ไปได้แค่รอบเดียวนะก็ไอตัวนี้เนี่ยทั้งนั้นหนึ่งหนึ่งมันก็ ulti จะใช้ยากหน่อยนะมันต้องใช้จังหวะที่เผลอนี่คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะแล้วก็เจอกันคลิปถัดไปครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน